วิธีปลูกมะพร้าวมียังไงบ้างคะ
เอามะพร้าวลงหลุมครับที่ปลูกไอ้ที่ขุดไว้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ลงประมาณครึ่งลูกครับ
หันหน้าหมายถึงว่าหันใบไปทางทิศตะวันออก
ใช่ครับ
แล้วก็ลงประมาณครึ่งลูก แล้วยังไงต่อนะคะ
ก็กลบดินให้แน่นครับ
ทุกคนคะวันนี้ชีวิตกึ่ง off grid ของดิฉันนะคะกำลังจะทำการปลูกมะพร้าวน้ำหอมในแปลงใหม่ที่ได้เตรียมแปลงเอาไว้นะคะหลายๆคนบอกว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องเสาะหาโอกาสแสวงหาโอกาสแล้วก็ต้องใช้ความเร็ว รวมไปถึงต้องตัดสินใจลงมือทำทันทีนะคะนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะแต่สำหรับงานของ ชาวสวนนะคะหรือว่าการที่เราจะเพาะปลูกอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ มันต้องดูที่ฤดูกาลด้วยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณไปอยู่ผิดที่ผิดเวลานะถึงแม้ว่าคุณจะมีแผนธุรกิจที่ดีขนาดไหนแต่ไม่สามารถที่จะ ทำในช่วงเวลาที่เหมาะสมได้นะคะธุรกิจนั้นก็อาจจะเสียหายได้อย่างเช่นช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูการเพาะปลูกจริงๆแล้วเนี่ยฉันมีการเตรียมดินมาประมาณ6เดือนแล้วล่ะค่ะแต่ว่ายังไม่ถึงฤดูการเพาะปลูกตอนนี้เดือนพฤษภาคมนะคะปลายพฤษภาคมแล้วก็เหมาะสมยิ่งนักนะคะที่จะลงปลูกนะคะแล้ว ที่วันนี้เราลงปลูกวันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกมะพร้าวน้ำหอมกันนะคะว่ามันมีวิธีการปลูกอย่างไรค่ะ หลังจากที่เราผ่านกระบวนการเตรียมแปลงดินเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะลงปลูกเนี่ยเราจะขึงเชือกเพื่อให้ชัวร์ๆนะคะว่าต้นมะพร้าวของเรานั้นมีระยะห่างที่เหมาะสมแล้วก็ตรงแถวตรงแนวสวยงามนะคะ อันดับต่อไปนะคะการปลูกนะคะก็อย่างที่น้องเขาบอกไปเมื่อกี้นะคะก็คือ เราก็จะหัน ยอดของมะพร้าวเนี่ยใบมะพร้าวเนี่ยไปทางทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็เอามะพร้าวเนี่ยลงไปนะคะ โดยที่พันธุ์มะพร้าวของเรานะคะจะลงเพียงแค่ครึ่งลูกเท่านั้นค่ะ ถามว่าทำไมถึงจะต้องหันไอ้เจ้าใบของมะพร้าวเนี่ย ไปทางทิศตะวันออกด้วย เพื่อที่ว่ามีเทคนิคแบบนี้ค่ะ คือถ้าเขาหันไปทางทิศตะวันออกเนี่ยลำต้นเขาจะไม่ ผอมไม่สูงเท่าไหร่ในตอนแรกเราก็จะสามารถเก็บผลผลิตได้ในระยะที่ เริ่มแรกนะคะโคนต้นเขาก็จะใหญ่ด้วยนะคะ นี่คือเทคนิคที่ Moonwhisper Farm ทำนะคะ ในการปลูกมะพร้าวน้ำหอมค่ะ และนี่นะคะก็คือเป็นวันสนุกอีกหนึ่งวันในชีวิตกึ่ง off grid ของดิฉันนะคะ ถ้าหลังจากโควิดแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเรียนรู้เรื่องการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็เชิญมาได้ค่ะ เดี๋ยวอย่างไรนะคะเรนจะอัปเดตนะคะว่าวันนี้ที่ลงปลูกมะพร้าวน้ำหอมไปแล้วมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เติบโตดีไหมนะคะ น้องๆ เจริญงอกงามดีหรือเปล่า แล้ววิธีการรดน้ำหรือว่าวิธีการที่เราจะเป็น smart farmer ได้ผลผลิตเยอะๆเนี่ยเขาทำกันอย่างไรคอยติดตามดูนะคะ